I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, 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 and loving you so.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omega Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปลดล็อกโลกที่อัปเดตเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน1.0 นะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนครับ ES File Explorer เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปตรงด้านล่างนะครับ อย่างที่ 2 ก็ต้องมีครับ นี่ Minecraft Pocket Edition นี่ครับเวอร์ชัน1.0 นะครับ APK นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ตรงด้านล่างเหมือนกันครับ โอเค ให้กดค้างครับ นี่จะเห็นข้างล่างครับจะมีคำว่าคัดลอก ตัด ลบ เปลี่ยนชื่อ เพิ่มเติมนะครับ ให้กดคำว่าเพิ่มเติม แล้วกดไปคำที่คำว่าเปิดครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ อันแรกครับ นี่ นะรอสักครู่ครับ กำลังอ่านไฟล์ครับ มาละ นี่ครับ มันจะมีไฟล์เยอะแยะ นี่ให้กดเข้าไปที่ Access ครับ แล้วก็นี่ World Template กดเข้าไป แล้วกดนี้ครับ จะเห็นไฟล์นะครับ festive mashup mc template นะครับ โอเค ให้กดค้างแล้วกดนี่แตกไฟล์ไปเลย กดเลือกเส้นทาง กดไปที่ SD card แล้วก็เลื่อนลงมาหาแฟ้ม นี่ครับเกมคอมโมจัง แล้วกดวางก่อนครับ ไปกดตกลงเนี่ยกดอีกทีหนึ่งตกลงอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมันกำลังแตกไฟล์สักครู่ เมื่อแตกไฟล์เสร็จครับ ให้ เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมครับ เกม คอมโมจัง แล้วก็นี่ครับ อันแรก Access World Template แล้วก็นี่ครับ กดค้างครับ แล้วให้กดตัดครับ กดย้อนกลับ ให้มาวางมาที่ครับเนี่ย World Template เนี่ยครับ เข้าไปแล้วกดวางเลยครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเกม Minecraft เลยครับผม เมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จนะครับผม ให้คุณเข้ามาที่ Minecraft นี่ครับ แล้วให้กดนี่ครับ กดไปที่ Play ครับ เหมือนสร้างโลกปกติเลยครับ กด Create New ครับ นี่ครับ ตอนแรกจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีรูปกุญแจล็อกอยู่นี่ ตอนนี้ไม่ล็อกแล้วครับ ให้นี่ครับ กดไปเลยครับ Festive Mashup 2016 โอเคครับ มันกำลังแตกไฟล์ World อยู่ รอสักครู่ โอเคครับ นี่ครับ มันจะให้เราทำการตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ นี่ครับ หรือจะใส่เป็น add on ก็ได้ครับผม แต่ผมจะไม่ใส่นะครับ โอเคครับ กด play ไปเลยครับ รอสักครู่ครับ แมปนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มันก็เลยอาจจะใช้เวลาสร้างนานหน่อย อาจจะแหลกด้วยครับ เพราะมันใหญ่ ผมยังเดินสำรวจไม่ทั่วเลย โอเค เสร็จแล้ว นี่รอสักครู่ครับ อาจจะแหลกหน่อยครับ กำลัง generate world อยู่ หิมะตก นี่ครับ ท่านี้คุณก็จะได้โลกของคริสต์มาสแล้วนะครับผม ที่มันอัปเดตมาในเวอร์ชัน 1.0 ตัวเต็มนะครับ โอเค นี่ ต้นคริสต์มาสด้วย อ๋อ เราข้ามสะพานไปดูดีกว่า นี่ ยังสวยครับ โอเค ผมจะขอสำรวจเพียงเท่านี้ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ